เยี่ยวปิบเลยวะ แล้วมึงคิดดูซิขนาดไอเยี่ยวยังปิบแล้วไอ้ยิบผายท่านจามขี้ไม่แตกเลยเหรอ หายกูก็เอาชีวิตมาฝากไว้กับมันไอ้เหี้ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่นะเป็นดาวตลกนำทีมลิเกตลกเฟรมไชโย
ไปเถอะอยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วถ้าเกิดโยกเขายกคณะแล้วผมจะไปอยู่กับใครอ่ะ
ไปอยู่คณะพี่
คณะพี่
ลูกชายพี่เป็นหัวหน้าคณะ
ลูกชายชื่ออะไรเนี่ย
น้องเมฆธนากร
อ๋อน้องเมฆธนากร
น้องเมฆธนากรหัวหน้าคณะ
งั้นก็บอก
ลูกชาย
ฝาก FC ทุกๆคนเลยป้ายคณะตัวโตๆเลยชื่อคณะว่า
ลูกทรพี
โอ้โห เจริญเลย
คืนหนึ่ง 3,500 กับข้าวไม่ต้องเลี้ยงเดี๋ยวหุงหากินเอง
แล้วมึงคิดดูเซ็นรับคืนละ 3,500 หัวหน้าหักไปครึ่งไอ้เหี้ยแล้วจะเหลือให้มึงก็กูเท่าไหร่ กูอยู่นี่เนี่ยให้มันตายซะก่อนค่อยคิด
จะยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
ถ้าไม่รักแล้วจะปราม
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยเขาจะปั้มหนูจะบ้าหรือเปล่ามาปั้มได้ไงเฮ้ยไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเป็นพระเอกเนี่ยทำไมร้องอย่างนี้ ร้องแบบพระเอกสิ
ปั้มหนู
มึงเป็นพระเอกเมื่อกี้นี่มันเสียงนางเอกเสียงผู้หญิง
เขาร้องปั้มจะให้ร้องไงอ่ะ
ฟังฟังฟังแล้วดูดูแล้วจำอ่ะสนธิชาร้องปั้ม
ถ้าไม่รักแล้วจะปราม
วาย ช่วยด้วย คอยอยู่ตรงนี้ ช่วยฉัน
ที หายทางล่างสุด
โอ้โห เฮ้ย กูว่าอีข้างหลังนูนๆกูเริ่มเต็มแล้วว่ะไอ้เหี้ยไม่รู้ตัวสมั่งกูดูแล้วว่ะ
ตรงแล้วนะ
ชักลูลูเลือดแล้วล่ะ
ถ้าไม่รักแล้วจะปรำถ้าไม่กลัวของช้ำก็ตามใจ ถ้าวิ่งเข้าป่าแล้วจะลากหาไว้ ตรงที่ว่า จะยอมไม่ยอมไม่ยอมใช่ไหม จัด
หนีไว้หนีไว้หนีไว้
อย่าหนีนะ
อีกสักครู่พบกับพระเอกไข่มุกสอเบญจพร9ครับ
หยุด อยู่เฉยๆอย่ากระดุกกระดิกโอ้
เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
จบไปทั่ว
มันแหลมจัด มันแหลมจริง
สิบบาท
ๆนี่เขาบอกว่าแม่มึงให้มาใช่ไหม
กูขนมาทั้งโรงพยาบาลเลย
โอ้โห
วันนั้นวันที่แม่กูคลอดมีเด็กผู้หญิงอยู่5 คน
ทำไมอ่ะ
กูขนแม่มมาหมดเลย
โอ้
อีสี่คนที่เหลือไม่มีอะไรอะ
หายโลตันพอดีสี่คนนั้นอ่ะ
อังสุมา
จ๋า
หนีแยสีมาไหมอะ
เด็กมาตั้งหลัก
แล้วหลักตั้งยังอะ
เฮ้ยยังไม่ตั้ง
ตั้งสักทีสิ
ทำไมอ่ะ
ปักหลักสักที
โอ้ย
ขอหอมทีนะ
ได้จ้า
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จ้า
1 2 3
โอ้โห อะไรกันเนี่ยไม่แย่สี
มาแย่สีจ๋า
ตายแล้วยุง มีแค่เนี้ย
สีจ๋า
โอ้โห
สีจ๋า
จ๋า
อุ้ยไปแวะเติมลมที่ไหนมาเนี่ย เมื่อกี้นี้ยางยังแฟบอยู่เลยเติมลมมาสมัยยางบวมเป่งชนะ
เหรอ
อุ้ยแหมหิวขนมชั้นจังเลย
ไหนอะ
นี่ไงเป็นชั้นๆสี
โอ้ยชุดกู
สีจ๋า
จ๋า
ให้พี่ควยหอมแก้มสักทีนะจ๊ะ
ได้จ้า
แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะมีอะไรกันก่อนที่เราจะมีเพศสัมพันธ์กัน เราต้องร่วมมือกันป้องกัน การระบาดของโรคเอดส์ป้องกันได้เราต้องช่วยกันสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งเมื่อมีเพศสัมพันธ์
อ๋อ ได้จ้ะ ทำอะไรวะน่ะ
หันหน้าให้พี่ควยหอมแก้มสักทีนะจ๊ะสีจ๋าจุ๊บจุ๊บ
จ้า ไม่ ไอ้ควาย ตายแล้วในบ้านกูเนี่ยมันวุ่นวายอะไรกันเนี่ยฮะ
มาแย่ควายมาแย่ควาย เอ้า ผู้ใหญ่ควรกูนึกว่าไอ้ควาย
ไอ้นี่ควายเข้าใจลงไปหาซะด้วยนี่
โอ้โห
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่นะครับ
ไอ้ห่า
เฮ้ยเข้าใจเล่นนะมึง
งานหน้าผมเป็นตัวนี้มากคุณได้กระโดด
ไม่ทันแล้วมึง
โอ้ยได้
มึงนึกไม่ได้เหมือนมันน่ะ ออกมาก่อนแท้ๆไอ้ควาย
เฮงเฮงจิ๊ดเจี๊ยเหมือนหมาน นี่จุดที่อยู่ใช่
เป็นอะไรของมึง
ขออีกทีดิ
ไอ้เฟรมมันได้เงินแล้วมันรอบคอบฉันไม่ได้เงินเพราะว่าฉันไม่ได้ผูกพร้อมเพย์มา
ไม่ได้ คนละผูกแล้วมึง
มันมีอะไรกันไม่แยกสี
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
โอ้ มึงไหวไหมเนี่ยฮะหาหมอไหม
ไม่ยอม
ทำไม เออ นั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ อ้าว นั่นแหละใช่ใช่ อ้าว ใช่ กูไม่ไหวแล้ว
พี่สาวหนีตายไปแล้ว
แล้วใครจะช่วยกูแล้วเนี่ย
โอ๊ย พูดเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ชีวิตกูแม่ตายหนีพี่ยังจะตายหนีอีกเหรอ
โอ้โหก็ดูมึงพูดสิมึงพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ฉันไม่ยอม อังสุมาสิพี่
ทำไม
ไปหาฉันมาแย่สีถึงในห้อง ไปบอกว่าแย่สี สวย
อุ้ยสวยมากเลย
ไปขอความรักมันแย่สีถึงในห้องแย่สี
โอ้ กอดเยสีเลยฮะมันกอดมึงเลยเหรอ โอ้ยไอ้อังสุมา
ครับ
ไอ้อังสุมา
ครับครับ เดี๋ยวตายแล้วมึงอะ
ไอ้อังสุมา
ครับ
มึงกอดน้องกูหรือเปล่า
เปล่า
มึงกอดน้องกูหรือเปล่า
เปล่า
แล้วทำไมมึงไม่กอด
ไอ้นี่เขากินต้มฟักหม้อไหนอีสี่ก็นั่งกินดีแต่ละจิ๋มเหรอ
ไม่เห็นของกูหรอก
ทำไม
ทำไมอ่ะ
กูเอาไว้บ้าน
แม่
กูมาเล่นลิเกนี่กูเอาที่จำเป็นจำเป็นมา
เอาอะไรมา
ก็เอาตัวกูมา อีนั้นมันมาเล่นลิเกมันไม่จำเป็นกูก็เลยเอาเก็บไว้บ้าน
หน้าไลฟ์สดคนดูต้องเป็นแสนเลยนะ
ไง
มึงนี่
กอดฉันไม่พอฉันบอกอย่าทำอย่างนี้พอแล้วต้องรักนวลสงวนตัวมันผู้หญิงมาทำกับฉันแบบนี้ฉันไม่ชอบฉันไม่ชอบไม่พอใจจูบแย่สีเลย
มันจบเลยนะ
จูบเลย
เฮ้ยไอ้อังสุมา
ครับ
ไอ้อังสุมา
ครับ
ไอ้อังสุมา
ครับ
มึง กอดน้องกูหรือเปล่า
กอดไปแล้วอีควายเขาจูบกูแล้ว
ไอ้เหี้ยดีดม้าเปล่าวะ
มึงจูบน้องกูหรือเปล่า มึงจูบน้องกูหรือเปล่า
เปล่า
แล้วทำไมมึงไม่จูบ
เออนั่นน่ะดิทำไมมึงไม่กอดวะ
มันทำอะไรมึงอีก
กอดไม่พอจูบไม่พอ ฉันบอกพอแล้วอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ มันน่าอับ
โอ้โห กูฝันร้ายจะเห็นอย่างเงี้ย
ข้ามควรอยู่นั่นละมึงอะ
อีควายทำไมพังเดี๋ยวหัวหน้า
มึงถือจ้ะ
กูถือเหี้ยถีบไม่บรรยาบรรยังเลยสัส
ใครถีบกูสะกิดมึง
เออ
พ่อมึงสิ
แล้วก็นี่ก็ดี
มันไม่พอใจ
มันทำอะไรมึงอีก
กอดไม่พอจูบไม่พอมันไล่ปล้ำฉันมาเลย
เออ ฮะมันป้ามึงโอ้ยไอ้อังสุมา
ครับ
ไอ้อังสุมา
ครับ
มึงปั้มน้องกูหรือเปล่า
เปล่า
มึงปั้มน้องกูหรือเปล่า
เปล่า
แล้วทำไมมึงไม่ปั๊ม
ของกู
ไง
เออ
ลิเกมึงไม่น่ารับงานได้เหี้ยตัวเป็นล่อมเป็นเลี่ยม หายปอมปอมแปมแปมไม่สมดุลสักตัว
ถุยไอ้ควาย
หาย เจ้าภาพก็ช่างหามาประดับในงานเขา เวรกรรมแท้ๆเวรกรรมของคนดูที่นี่
พูดมึงเหมือนหน้าตาดีทำไม
พี่สว่าง ฉันรักของฉันฉันรักอังสุมา
เออ
จะไปเป็นทหารในเมืองฉันไม่ว่าแต่กลับมาต้องแต่งงานกับฉัน
ได้ไม่ต้องห่วง
ตกลงไหม
ต้องนะ
ถ้ากลับมาไม่แต่งงานกับฉันก็แกกับฉันเห็นดีกัน
ไม่ต้องห่วงรอกูอยู่บ้าน อ้าวหนีกูก็หมดเลย
ชมการแสดงของเราไปเรื่อยๆครับว่าแล้ว